บอทแบบออฟไลน์ไม่ต้องเปิดมือถือทิ้งไว้แค่มีพลังถึงเราก็สามารถส่งทีมเลือกด่านที่เราจะไปและก็มารับของรางวัลแบบตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะได้ทั้งเลเวลของตัวละครค่าหัวใจตาม stamina ที่เรามีหรือเสียไปสวัสดีครับพบกับผม MRSilver ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกมเติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายสามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ แอท PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำระบบการส่งทีมสำรวจโดยเราจะได้ไม่ต้องเปลืองแบตในการเล่นซึ่งในส่วนของเกม Black Clover M นะครับเขาก็จะมีระบบที่ช่วยเอื้ออำนวยต่อให้เราไม่เล่นเราสามารถส่งทีม auto เลือก dungeon หรือเลือกด่านที่เราจะทำการ auto ได้นะครับหรือบอทออฟไลน์ประมาณนั้นแต่อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับระดับค่าพลังของทีมถ้าเราจะตะลุยด่านสุดท้ายต้องมีพลังถึงตามที่เขาแนะนำระบบก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับเป็นรูปดาวการส่งทีมจะใช้เวลาอยู่ประมาณสองนาทีต่อรอบเราจะไม่สามารถกดคูณสามได้นะครับแต่เราสามารถกดแบบสูงสุดได้ก็คือปล่อยและลืมแล้วค่อยเข้ามาอีกทีในการเล่นแบบอย่างนั้นได้เลยนะครับอย่างที่เห็นไปก่อนหน้านี้ก็จะได้รับของในส่วนของ dungeon พวกนี้นะครับเราไม่จำกัดว่าเราจะลงตัวละครสีไหนทีมไหนเราแค่ทำพลังให้ถึงก็พอแต่เราต้องผ่านไปก่อนนะครับอย่างน้อยหนึ่งครั้งเราก็ทำพลังทีมให้ถึงตามที่เขาแนะนำแล้วเราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยถ้าพลังทีมไม่ถึงเนี่ยก็จะกดไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาแต่ถ้าเราจะ auto ทุกด่านในหน้าท้าทายเราต้องทำทีมพลังประมาณ สองแสนนะครับแค่นั้นก็ได้เลยเพราะพลังสูงสุดในโหมดท้าทายก็จะอยู่ที่ระดับสิบห้าใช่ไหมครับค่าพลังทีมที่แนะนำจะอยู่ที่ สองแสน อยากฟาร์มด่านไหนอยากปล่อยด่านอะไรแต่เราก็ควรที่จะต้องเลือกฟาร์มนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นถ้ำน้ำแข็งเพื่อที่เราจะตามหาเป็นพวกเม็ดพรสวรรค์อันนี้เราฟาร์มแค่ด่านเก้าก็พอพลังไม่จำเป็นต้องถึง สองแสน นะครับแค่อยู่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ก็สามารถกดได้แล้วไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีฟ้าสีเขียวแนะนำให้ฟาร์มแค่ด่านเก้านะครับแต่ส่วนถ้าเป็นเขตเมืองอันนี้เราต้องฟาร์มด่านสิบห้าเพื่อที่เราจะหาหินอัปเกรดบวกเก้าถึงบวกสิบสองถ้าเราฟาร์มน้อยกว่านี้อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ฉะนั้นก็ต้องทำพลัง สองแสน ไปก่อนและส่วน dungeon อุปกรณ์ถ้าถามว่าด่านสิบสี่กับด่านสิบห้ามีความต่างเยอะไหมมันก็จะต่างกันที่อุปกรณ์ที่ drop ด้วยนะครับเพราะว่า dungeon สิบสี่เขาจะไม่ drop เซตโจมตีโบราณแต่ด่านสิบห้าเขาจะ drop เป็นเซตโจมตีโบราณส่วนของติดดาวเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับส่วนถ้าเป็น dungeon ชั้นสิบสามเขาก็จะไม่ drop เซตความเร็วฉะนั้นในส่วนนี้เราสามารถลงชั้นน้อยๆก่อนได้แต่ในส่วนของเปอร์เซ็นต์การออกยิ่งเราลงดันที่มีระดับที่สูงมากขึ้นเปอร์เซ็นต์การออกของก็จะสูงขึ้นแต่เอาจริงนะครับถึงต่อให้สูงแต่มันก็ไม่ได้สูงมากมายอะไรเพราะว่าถ้าเราอยากให้ของ drop ดีๆเราก็คงต้องกินอาหารเพิ่มเติมไปอันนี้เผื่อในกรณีที่พลังเราไม่ถึงแสนเก้าเราสามารถไปปล่อยชั้นสิบสี่ชั้นสิบสามก่อนได้นะครับแต่ถ้าจะเอาให้คุ้มอ่ะยังไงก็ต้องฟาร์มด่านที่สิบห้าพวกนี้จะคุ้มที่สุดนะครับเราก็ไปเลือกเอาในแต่ละสีแต่ละสายที่เราต้องการเนาะพลังไม่ไหวอย่างที่เกิดนะครับสามารถไปปล่อยชั้นสิบสามชั้นสิบสี่ก่อนได้แต่อย่าปล่อยชั้นสิบสองนะครับเพราะว่าชั้นสิบสองจะไม่มีโอกาส drop อุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ ฉะนั้นต้องชั้นสิบสามขึ้นไปนะครับท้ายดีชั้นสิบห้านะครับส่วนถ้าเป็นขวดฟาร์ม อี พี ด้วยความที่ว่าด่าน สิบห้า ต้องการพลังถึงแสนแปดเหมือนกันเลยครับ ถ้าพลังเราไม่ถึงในช่วงเริ่มต้น อาจจะมีพลังประมาณสักแสนห้าก็ไปปล่อยชั้นที่ สิบสอง เพื่อเราอยากจะปล่อยทิ้งไว้นะครับ จากตรงนี้ก็กดไปเลยได้เหมือนกันนะครับ ชั้นที่ สิบสอง ถึงแม้ว่าจะได้ของน้อยมากกว่า เงินได้น้อยมากกว่า แต่ก็ยังดียังได้ให้ stamina มีช่วงเวลาในการรีบ้าง แล้วก็ในส่วนของด่านลาดตระเวนผูกสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าตัวละครไหนเลเวลสิบแล้วอ่ะเราส่วนมากก็คงไม่เอามาเก็บเลเวลนอกจากในกรณีที่เป็น late game เพื่อที่เราจะเอาเพชรอีกทีนึง แต่ในช่วงแรกถ้าเราจะฟาร์มให้คุ้มในส่วนของค่าหัวใจ เราก็คงต้องเอาตัวละครแบกมาหนึ่งตัว แล้วก็ใส่ตัวละครเด็กเพิ่มเติม ในส่วนของตำแหน่งที่เหลือ พลังก็จะไม่ถึงตามที่เขาแนะนำซึ่งมันจะทำยากมากๆ เพราะด้วยความที่ว่าเราใส่ตัวละครที่มีพลังเยอะแค่ตัวเดียว ส่วนที่เหลือเป็นตัวละครเด็กๆหมด ด่านนี้อาจจะต้องลงเองนะครับเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุด เพราะว่าถ้าเราไปลงด่านระดับปกติ หรือด่านระดับยาก มันก็จะได้ค่าความสัมพันธ์น้อย อีกทั้งยังเปลือง stamina ด้วย ฉะนั้นถ้าจะลงให้คุ้มก็ต้องลงระดับฝันร้ายขึ้นไปนะครับ ยกเว้นว่าเราจะทำทีมเด็กให้มีพลังมากกว่า อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง และก็ในส่วนของระบบออฟไลน์นะครับ เราสามารถทำการใส่อาหารเข้าไปได้ด้วย เหมือนการลงด่านแบบปกติเลยนะครับ เวลาเราจะกดเนี่ยเขาก็จะมีแนะนำว่าให้ใส่อาหารอยู่นะ หลังจากนั้นนะครับเราจะไม่สามารถลงด่านพวกนี้ได้ ต้องรอเวลาให้สิ้นสุดก่อน นอกจากเราจะกดหยุด ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็มาแนะนำระบบออฟไลน์ประมาณนี้ดีกว่านะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ